Unbelievable card trick อันนี้ครับ อันนี้กองนี้ 14 ใบนะครับ ผมทำไว้ก่อนแล้วนะครับ 14 15 15 นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมาเอา random card นะครับ ไพ่ที่เราเลือกมาไว้ เอาแบบนี้มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ Jack Queen King นะครับ Jack Queen King นะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับผมเอาแจ็ควางไว้ตรงนี้นะครับ เอามาตรงนี้ไม่มีใครรู้เท่าไหร่นี่นะครับ แล้วเอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ นะครับ เอา king มาไว้ตรงนี้ แล้วที่เหลือนี่นะครับ เอาวางทับไปตรงนี้ แล้วก็ทับมาทับมาอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเสร็จเราก็มาทำลงไปอย่างนี้นะ นะครับ ลงไปอย่างนี้ ลงไปอย่างนี้นะครับ Jack Queen King ไว้แล้วครับเอา รู้นะครับ มันจะเป็นไปได้ไหมโอเค ผิดนี่ไม่ได้เลยนะ ผิดแล้วผิดเลยนะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีเราไม่เอาแล้ว โอเค ไปเลย เอา เราก็ไม่ทำอีกนะครับทำไปทำไปจนหมดนะครับโอเค ลงไปจนมันจบนะครับโอ้ยตัวเดียว อ่ะ เอา อ่ะยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอ โอเค ออกไปเลย ยังไม่เจอนะครับ ต่อไปเราก็มาทำอีก เออ เออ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  เอาโอเค ตัวนี้ไม่เอาแล้วเหลืออยู่หกใบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หกใบแล้วเอาเรามาหงายดู คว่ำ หงายไปคว่ำหงายไปแล้ว โอ้ยคว่ำโอ้โห <laughs> โอเคไอ้สามตัวนี้ออกไปเลยนะครับ มันก็จะมีสามตัวเมื่อกี้จำได้ไหม Jack Queen King ใช่ไหม มันเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง